สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราก็แวะมาอยู่ในเกม Mini Metro กันอีกสัก part หนึ่งนะครับ ก็จาก part ที่แล้วเราได้เล่นแบบเบอร์ลินไปนะครับ ได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย ก็ตอนนี้เราสามารถปลดล็อกฮ่องกงได้แล้วครับ จากที่เราเล่นเบอร์ลินเมื่อ part ที่แล้วก็ผมว่าเองก็มาขอแก้มือกันอีกสักตั้งหนึ่งนะครับ จาก คลิปที่แล้วก็แบบ จบไวมาก ถือว่าจบไวอยู่นะครับ ยัง รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่มาตอนนี้เราก็ เข้าเกมกันเลย อันนี้ เออ เราก็เริ่มมันต่อเลย จะดูจะเห็นได้ว่าจากคลิปที่แล้วนี่แบบดูแล้วแบบ โอ้ไวมากเลย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เออ ไม่เอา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  อันนี้ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวปื๊ดเออ อ้าว หู โคตรไวเลยครับ แป๊บแป๊บก็ จาก part ที่แล้วจะสังเกตได้ว่าเหมือนโทนสีของภาพจะไม่ได้ อ่ะหือ อีกแล้ว โทนสีของภาพจะไม่ได้เป็นแนวนี้นะครับ อันนี้เผอิญว่าผมลองปรับ option ดู ก็เลย อันนี้ที่ผมปรับนี่คือ Night Mode ครับ เดี๋ยวลองดู นี่ครับ นี่ Night Mode อันนี้จะเป็น เวอร์ชันปกติครับ อันนี้เวอร์ชัน Night Mode อ่า โอเค เรามาเล่น โอ้ย แป๊บแป๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันไว นี่ผมก็เล่น อ๋อ ใช่ เราสามารถ ปรับความเร็วได้ด้วยนะครับ เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกแบบ ไวมากเลยครับ นี่ก็ อันนี้ปกตินะ สิบห้าคนแล้ว แถมตะกี้นี่แบบเหมือนปุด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 พรวดออกมา เอ้ย ทำไมรู้สึกแบบ นี่ อื้อหือ รู้สึกว่าภาพมันเหมือนมันจะแบบขยายออก ค่อยๆออกนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกัน ขออีกที ตอนนี้เราก็เล่นตามสเต็ปไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆด้วยครับ มันเหมือนกับว่ามันค่อยๆขยายออก ขยายออก ขยายออก แสดงว่าแมปก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ เป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอเหมือนกัน ก็อุโมงค์เรายังเหลือเยอะอยู่นะครับ อืม ทางไหนดี ทางไหนดี นี่ละกัน เอาสีเขียวไป อ่า วิ่งที่สอง เฮ้ย ให้มาสองขบวนแน่ แสดงว่าแบบนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนครับ โอเค ตอนนี้ผมขอเอาอะไรดีเนาะ เอาตู้ละกัน ตู้หนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอปรับ ทางหน่อย ฟับไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเควงกลมหนึ่ง ไป ตอนนี้เหมือนกับว่า อ๋อ ไม่ได้ด้วยครับ เดี๋ยวนะ ต้องปรับแก้กันอีกสักตั้งหนึ่ง ฟึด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  อืม อืม เราจะเห็นได้ว่า ตัวสี่เหลี่ยมนี่แบบเหมือนเป็นที่ต้องการ ของ ผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมนี้จะมีอยู่แค่จุดเดียว โอเค เราลองนี้ไปก่อนนะฮะ โอ้โห กงไวมากครับ สองขบวนเหรอ คิดว่าต้องเพิ่มอันไหนไป เพิ่มอันนี้ดีกว่าครับ เพิ่มสายสีเขียวไป อ้าว เออ นึกว่าจะเป็นบั๊กนะฮะ ผมรู้แล้ว ฟัก โอเค สีเขียวมาอย่างนี้ สีแดงป่ะ เพราะผมรู้สึกว่าสีแดงมันใกล้นะครับ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ผมว่าสีน้ำเงินนี่ค่อนข้างที่จะต้องเพิ่มตู้นะฮะ อื้อหือ มาอีกแล้ว ฟัก เดี๋ยวนะ ฟึบ อืม โอเค สีแดงผมว่าควรเพิ่มหน่อย นะ ฟึบ โอเค ยัง เก้าสิบห้า คนแล้วครับ กับวันศุกร์ โอ้โห ดาวมาแล้วครับ เดี๋ยวนะ คิดว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ต้องขอเส้นทางใหม่ แน่นอนครับ สำหรับถ้าปลดล็อกได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ อุโมงค์ อุโมงค์เหลือหนึ่งฮะ เรียกได้ว่าเกมนี้ ผมรู้สึกว่าไวมากครับ โอ้โห มันแบบปึ๊ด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 โป๊ะ แม่ เดี๋ยวนะ โอ้ เออ ยังรู้สึกว่า ทำอะไรมันกับมันไม่ได้ครับ อืม อือหือ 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 เดี๋ยวนะ ต้อง ซันเดย์แล้วเหรอ ซันเดย์แล้ว ขอ อีกสักแป๊บนึง ซันเดย์ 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 เออ โอเค วีที่สาม อีกสองขบวน มา อีกหนึ่งเลย ขอเพิ่ม ขอเส้นทางเพิ่มดูโดยด่วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะแก้ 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 ขอ edit หน่อย อืม คิดว่าตรงนี้ไม่น่า work อยู่แล้วครับ อืม ขอ คิดอีกสักแป๊บหนึ่ง เอาอะไรดี ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ แต่เพียงแค่ว่าหาอะไรที่มาเชื่อมกัน โอเค หนึ่ง สอง อืม อืม โอเค ลองอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เพิ่ม มาอีกสองขบวน เพราะฉะนั้นเราก็ ตั้งเป็นวนไป โอเค วนนี้มา นั่นแหละครับ เหมือนจะมีสัญญาณ ตะกี้เหมือนจะมีสัญญาณเตือนจากสถานีนี้ เอ๊ะ ทำไม มันไอ้นี่เนาะ มันเหมือนมันไม่ค่อยรับคน อ๋อ เกิดใหม่จากตรงนู้นอีก ไม่ได้ครับ อือหือ ให้ตายเถอะครับ เกิดไวมากเลย ต้องเปลี่ยนกันอีกแล้ว นะครับ อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวนะปึ๊บ โอเค คิดว่าตรงนี้อาจจะต้องเป็น ดู โอเค แล้วก็ อืม อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นั่นไง มาแล้ว ปื๊ด ปื๊ด โอ้โห โอ้โห ถือว่าค่อนข้าง เป็นอะไรที่แบบ ไวมากจริงๆครับ คิดว่าต้องทำอะไรกับสีน้ำเงินแล้วแหละ เพราะไม่งั้น ตรงนี้แย่แน่ครับ แต่จะทำให้สีน้ำเงินมาตรงนี้ก็ ไม่น่าจะช่วยอะไร อืม เดี๋ยวนะ โอ้สีแดงยาวครับ ถ้าเทียบแล้ว มีหน้าล่ะทำไมถึง ให้มาแบบทีเดียวสองขบวน ความยากมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับ นี่ขนาด โอเค เดี๋ยวนะ เอ่อ ไม่มีปรับครับ ถ้าเกิด เดี๋ยวผมจะพาปรับให้ดูนะครับว่า ความยาก ว่าเป็น ว่าเป็นระดับไหนบ้างนะครับ อืม โอ้โห ค่อนข้างแบบ ยากพอสมควรครับ บอกเลย อืม เดี๋ยวนะ ดูสักครั้ง อืม ขอให้ถึง ขอให้ปลดล็อกเร็วๆเถอะ ไม่ได้ครับตรงนี้ ฮะ ผม พอ โอ้โห ตรง ตรงนู้นแบบ เยอะเลย อืม เดี๋ยวนะ พอจะรู้วิธีนิดนึงแล้วฮะ สีแดง เออ สีนี้ ต้องยอมกันแล้วครับ ยอมหน่อยละ สีเขียวออกมา แล้วก็ อืม มันก็ต้องรอสีเขียวตรงนี้อยู่ดี ฟัง อย่างนี้ละกัน ลองดูครับ อืม อ๋อ แล้วสองตู้ เดี๋ยวนะ สีแดง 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 สี สีส้มด้วย สีส้มต้องเพิ่มรถ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ สี สีน้ำเงินต้องด้วย ซันเดย์ เฮ้ย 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 ทันไหม ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ทันไหม ซันเดย์ ซันเดย์ ปืด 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 ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ยัง ยังรถอยู่ไหม โอ้ over แล้วครับ บอกเลยนะครับว่า map ฮ่องกงนี่แบบรู้สึกโหดกว่าที่คิดเยอะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็น อะไรที่แบบเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่กับเกมนี้เลยครับ ที่ต้องใช้ความไวขึ้น แล้วก็ map scale ค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับสองด่านที่ผ่านมา โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวลองมาเล่นด่านก่อนๆใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เล่นกันนะครับ โอเคครับ ฝันดีครับทุกคน